เออ ใส่รองเท้า โอ้ ออกกำลังกาย โอ้ นี่เหรอ อ๋อ อ๋อ นี่ของยายแตน โอ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้ นี่ของน้องพลอย โอ้ มึงเจ้าฟังเอา อ่ะ เดี๋ยวนะ ยายเปิดแอร์ให้ก่อน ยายเปิดแอร์ก่อนแป๊บนึง
ของไป
ไหน
กับแจ้
กับแจ้อยู่ไส ไม่ว่าเป็นตาย้าน เอา ก็ได้เอารูปอีแม่ออกมา ใครเอารูปแม่ออกมาเนี่ย
กับแจ้
กับแจ้อยู่ไหน เนี่ย เอารูปแม่ไปเก็บข้างในหน่อยเนี่ย ใครเอาออกมา เอา ช่วยหน่อย อ่ะ ช่วยเอาไปเก็บด้วยนะคะ
หนัก
โอ้ย หนักพี่น้องเอ้ย วางไว้ลูก เออ วางไว้ โอ้ ตรงไหนดี ตรงไหนดี วางตรงไหนดี เออ วางตรงไหนดี พ่อ โอ้ย หอมพ่อ โอ้ย แม่ เอ้ย ตรงไหนลูก ไว้ไหนนะ โอ้นะ โอ้ย หอมพ่อกับหอมแม่ ตรงไหนลูก เอาไว้ตรงไหน อันนี้ใครลูก อ๋อ นี่ใคร ใครคะ ใคร พ่อ พ่อกับแม่ เอาวางหน่อยค่ะ เอาวาง วาง วาง เออ แม่ แม่
ไว้ด้วยกันนี่
เออ ไว้ด้วยกันนี่ เออ ไว้ด้วยกันนี่ เออ ไหวไหม ไหวไหมพี่พลอย โอ้ย พลอย โอ้ย โน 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 ห้ามเหยียบพ่อกับแม่ เอาขึ้นเลยค่ะ ขอโทษเลยค่ะ ขอโทษพ่อกับแม่เลยค่ะ ทำผิดแล้วเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เอาขึ้น เอาขึ้นมา โอ้ย ตดพ่อ เอาขึ้นมา
หนัก
หนัก เออ หนัก อ่ะ ขอโทษเลย ขอโทษพ่อกับแม่ก่อน ขอโทษค่ะก่อน
ขอโทษ
เออ หนูเหยียบอ่ะ เออ เป่าให้พ่อ โอ้ย เป่า เอ้ย เป่า โอ้ย เป่า เออ เออ เป่า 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 เป่าแล้วบัดนี้ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน ฟัง
จับแจ้ จับแจ้
ขอโทษก่อนหรือยัง
ขอโทษ
ไหนยกมือดีๆ ไหว้ดีๆ ขอโทษ โอเค
ขอโทษ
จ้า นั่นแหละ
แม่
โอเค เก่งมาก เอาไว้ตรงนี้นะ
ขอโทษแม่
ขอโทษแม่ โอ้ย น้องเพชร
เอาไหม
เอารองเท้าไหม เอาค่ะ เอาค่ะ โอ้ จะใส่ถุงเลยใช่ไหมคะ
เลี้ยวไปลง
ฮะ
จะไปคุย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 
อ๋อ ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้อะเจ๊
ดูกับแจ้ตรงนี้เหรอ นี่น่ากลัวไหม น่ากลัว กลัวไหม
อาเต้
จับแจ จับแจ
โอเค โอเค
จับแจ ไปออกไปข้างนอกยายร้อนโอ้ยายร้อนไปออกไปข้างนอกกัน ออกไปข้างนอกค่ะยายร้อนโอ้
บ๊ายบาย
น่ะเห็นไหม รองเท้าใครอะลูก ของพลอยทำไมมีข้างเดียวอะลูก มันหายไปไหน รองเท้าลูกหายไปไหน ปิดประตูหน่อย มาใส่รองเท้าก่อนลูกมาใส่รองเท้าเร็ว นี่ยายจะพาออกกำลังกายนี่ใส่รองเท้าก่อนเร็ว โอเค มายายใส่รองเท้าให้ก่อนลูกเอ้ยถ้าหนูจะไปหนูต้องใส่รองเท้าเข้าใจไหมคะ หนูต้องใส่รองเท้านะ หนูต้องใส่รองเท้าเข้าใจไหมคะ โอ้ยเปิดเต็ม พี่โซ พี่โซไปเอาแพมเพิร์สที่น้องหน่อยลูกสองผืน อยู่ในห้องบ้านอยู่ในบ้านลูก สีฟ้านะ
ให้ช่วยนะป๊า
อยู่สีฟ้า เอาให้น้องหน่อย
ไม่ต้องเบตม
ยายน้องเพชร
ไม่ได้เรื่องว่าใคร
ไปออกกำลังกายเอาแพมเพิร์สมาให้หน่อย พี่พลอยจะออกกำลังกาย
อุ้ย
อุ้ย เมื่อเช้าตดอีกแล้วเหรอ หนูยังไม่อึเลยไงหนูก็เลยตดบ่อย
<laughs>
แม่ขอดาวให้ยายยัง ขอดาวค่ะเพราะว่าหนูยังไม่ได้ดาวเลย หนูได้ศูนย์มาเกิกเลย